ขอพามาเช็คอินที่ร้านหมั่นหิ้นฮกเกี้ยนหมี่ร้านเด็ดย่านเมืองทอง อยู่ข้างทะเลสาบเมืองทองนะจ๊ะอันเปิดกันตั้งแต่ สิบโมงเลยถึง สามทุ่ม ตอนนี้จะเป็นรุ่นที่ สาม แล้วนะที่ทำอ่ะเขาทำมากันยาวนาน หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าปี ฉะนั้นถ้าใครอยากทานแบบ original จริงก็คือต้องที่นี่เลย มีเมนูให้เลือกเยอะมากมากกว่าร้อยเมนู แม่ครัวทำคนเดียว เพราะฉะนั้นใส่ใจทุกเมนูมากๆ และอาหารของเรานั้นก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมแล้วจ้า วัตถุดิบของที่นี่ก็คือชิ้นใหญ่แล้วก็สดนะคะว้าววันนี้เราสั่งมาสี่อย่างนะจ๊ะฮกเกี้ยนหมี่ทะเลไข่หมก ผัดแบบน้ำคลุกคลิก กินไปคำแรกคือแบบ โอ้โห เปิดรับรสชาติมากๆ อร่อยมากอะแกไม่ต้องปรุงเพิ่มไม่ต้องอะไรใดๆเพิ่มทั้งสิ้นเส้นใหญ่ผัดซอส เอ็กซ์ โอ ทะเล โอ้โห หอมมาทั้งมหาสมุทรเลยจ้ะปลาแบบเต็มชิ้นงับไปหนึ่งคำและเส้นนี่คือแบบหอมกลิ่นคั่วกระทะอ่อนๆ แล้วคือซอสนี่เด็ดมาก เต้าหู้ทอดกรอบนอกนุ่มในฟินปอเปี๊ยะทอดนี่คือไส้แน่นมากและกรอบไม่อมน้ำมันเลยจิ้มกับซอสสุดเด็ดสุดลับของเขานี่คือแบบไม่เคยหากินที่ไหนได้นะซอสแบบเนี้ย เมนูขวัญใจเจ๊จะยกให้หมี่ผัดฮกเกี้ยนเลยจ้ะรสชาติแบบดั้งเดิมอร่อยมากไม่เคยกินที่ไหนจริงๆ กินไปนึกถึงอาม่าไปมันเป็นรสมือแม่ที่แท้ทรูมากๆร้านนี้ ต้องขอขอบพระคุณคุณป้าแม่ครัวด้วยนะจ๊ะใส่ใจคุณภาพทุกจานจริงๆ และเครื่องทะเลชิ้นย่างถ้าใครอยากกินแบบรสชาติดั้งเดิมจริงก็ร้านนี้ได้เลยนะคะ ร้านหมั่นหิ้นค่ะ อยู่ข้างทะเลสาบเมืองทองนะคะ อย่าลืมมาตามตามเจเจ